สวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม เช้าวันนี้ภารกิจกู้เจ้ารถเกี่ยว Z3000 แทมโก้เกษตรพัฒนา ก็มาถึงครับผม วันนี้ เมื่อวานนี่จมตั้งแต่บ่ายแล้วครับผม เอาไม่ขึ้นนะครับ เอาไม่ขึ้น เพราะว่าวินแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ ใช้รถเกี่ยว Z3000 อีกคันหนึ่งมาช่วยก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วนี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เอาใครมาถ่ายก่อนผมเนี่ย อุ้ย ลูกพี่เราเปล่า เอาสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีเสี่ยนุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ พี่ชาย พี่ชาย
ครับ
มาไกลยังเลยนะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลบอก
100 กิโลอ่ะ
100 กิโล
เหมือนรถใครนะคันนี้
ไอ้รุ่นใหม่
ทีนี้รุ่นใหม่เลย
ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ของ
เครื่องไม่มีโบเหรอ
มีดิ
มีอยู่บ่
โบข้างใน
อ๋อ โบอยู่ข้างในเหรอ
มันเป็นเครื่องอีซูซุ 6BG
6BG นะ
ครับ
175
175 โบมันจะอยู่ข้างในพี่
น่าเล่นไหมรุ่นนี้
ฮะ
น่าเล่นไหม
เออ ก็น่าเล่นอยู่นะ
มันเป็นรถบริษัทเลยนะ
ใช่ เป็นรุ่นกลางๆ รุ่นเล็กๆ นะครับ
กลางเนอะ
ครับ
มันก็พอดีนะ ผมว่ารุ่นนี้
พอดีอยู่ สเปคโอเคอยู่ครับผม
ใช่ไหม
ครับ เหล็กหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูครับ มิดเพลาเลยครับผม จมมิดชุดเพลาท้ายเครื่องนี่จมหมดเลยครับผม เหลือมานิดเดียวนะครับ เห็นสภาพแล้วก็เหนื่อยครับผม <laughs> เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ครับ เลือดนักสู้ ดินนี่เป็นนาลอกครับ ว่างั้นนะ สอบถามคนขับว่าเป็นดินนาลอกนะครับ เกี่ยวกำลังจะ พุ่งขึ้นนะครับขึ้นกันนา ปรากฏว่าจมซะแล้วนะครับ ดินไปดินมาดินไปดินมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห คนขับบอกว่าเริ่มน่วมมาตั้งแต่นี่เลยครับ ผมมาถึงตรงนี้เริ่มแล้วผม มาขึ้นคันนา ตามนี้เลยครับผม สำหรับรถเกี่ยวตัวนี้ครับผมสเปคก็ เคยได้ เรียน FC บอก FC ไปแล้วครับผมว่าตัวนี้ เป็นรุ่น X Series ครับรุ่นปรับโฉมใหม่ ปรับโฉมใหม่นี่ให้เครื่องยนต์ใหม่ครับ เครื่องยนต์ใหม่นี่เป็นเครื่อง Isuzu 6BG1 ครับผม175แรง บวกเทอร์โบซูเปอร์เฮอริเคนนะครับ บวกเทอร์โบไปก็ เอา น่าจะถึง200อยู่นะ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องจาก Isuzu ครับ ใหม่แกะกล่องเลยนะไม่ใช่ใหม่เก่าญี่ปุ่นใหม่เชียงกงไม่ใช่นะ ไม้แกะกล่องนะครับ ลิขสิทธิ์ตัวนี้ได้เฉพาะแทมโก้ครับผม ได้มา2รุ่นนะครับ 6HK1 กับ 6BG1 ครับผม ส่วนเครื่องตัวนี้มาใช้กับรถเกี่ยวรุ่นเล็กนะครับ แล้วก็ ปั๊มของอีตันครับผม อีตัน22ให้มา ปั๊มอีตัน22เป็นปั๊มแฝดครับ มาพร้อมกับปั๊มลูกเล็กครับผม นี่ปั๊มคอ มาครับ ตัวนี้
เป็นไงเสียนุ้ย
ครับ
รุ่นนี้
ฮะ
ผ่านไหม
<laughs>
ตัวนี้มีระบบคลายคอด้วยใช่ไหมเนี่ย
ของเกษตรมีหมดพี่ ของเกษตร
เกษตรมีทุกรุ่นเลย
ครับ
ก็โอเคนะ
เสียวุฒิจัดสักคันไหม
ฮะ
เอาสักคัน แต่ตัวนี้เป็นสเปคแค่สเปคที่ย่อมาจากตัวใหญ่พี่
ย่อมาจากตัวใหญ่
ช่วงล่างก็สั้นลง
ช่วงล่าง42ข้อว่ะ
ครับ
มันมี45กับ42เนี่ยเหรอ
48ใหญ่สุด
ฮะ
48รุ่น standard
48ใหญ่สุดเหรอ
ครับ มีแต่ก่อนมี50ดิ
ถังน้ำมันตัวนี้ถังน้ำมันใช่ไหม
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
นี่ถังน้ำมัน
โอ้นี่ถังน้ำมัน
ครับ
และถังอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นน่ะ
ฮะ
ไฮดรอลิกเหมือนกัน
ไฮดรอลิกคอไง
ฮะ
ไฮดรอลิกคอปั๊มคออ่ะยกคอขึ้นอ่ะ
อ๋อ มีถังไฮดรอลิก2ตัว
ครับ
ไหนเทอร์โบมันอยู่ข้างในเหรอ
นู่นข้างใน วันนี้พี่ใหญ่ดินด่วนก็มาครับ
โบของอะไรอ่ะ
ซูเปอร์เฮอริเคน เป็นโบของบริษัท
โบบริษัทเลย
สั่งทำพิเศษ
ใส่ชุดเหรียญเยอะๆมันจะสวยเนาะ
ครับ มาในเชนขึ้นมาใหม่รุ่นนี้ อ่ะมาต่อครับผม ส่วน
น้ำหนักกี่ตันนี่
ประมาณ7 ตันมั้ง
7 ตัน
ครับ
ว่าเกินนะ
<laughs> น่าจะเกินนะ
จากโครงสร้างเหล็กแล้วน่าจะ
ครับ ตัวนี้42ข้อครับผม
ให้8 ตันไป
42ข้อ ช่วงล่าง15 HD 15 HD หรือว่า10เพลาใหญ่ครับ
อันนี้15 HD
ครับ15 HD 15 HD กับ10เพลาใหญ่ต่างกันยังไงก็ เขาว่าตัว15 HD นี่ของเทมโก้เขาเอาไปมีการ แกะมาแล้วก็ทดเฟืองนะครับ เป็นก้อนของทางบริษัทเลยครับผม จะไม่เหมือน10เพลาใหญ่ต่างกันครับเร็วกว่าครับตัวนี้ไวกว่า ปากเกียวน่าจะประมาณ2
ถ้ามันก็น่าเล่นอยู่นะ
เมตร
2 เมตร 8
70 80นี่แหละ อุ้มข้าวได้2 ตัน ระบบไฟใหม่ตัวนี้แม่ มาเจอ นาลมๆนี่ก็เอาเรื่องกันนะ <laughs> ก็คลิปแรกผมก็ได้บอกไปแล้วครับผมว่า รถเกี่ยวนี่ถ้าช่วงล่างมันสั้นเนี่ยมันก็ขึ้นคันนามันก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น ช่วงล่างยาว48 ข้อขึ้นไปครับเวลาขึ้นคันนาเนี่ย ระยะล้อหลังอ่ะมัน จะช่วยดันส่งนะครับ ช่วยดันล้อหลังส่งให้พ้น แต่ว่าถ้าช่วงล่างสั้นเนี่ย พอ พอขึ้นคันนาสูงๆนี่ครับผมขึ้นคันนาสูงๆไปนี่ พอช่วงล่างช่วงท้ายมาถึงบริเวณจุด เขาเรียกว่าขอบคันนาแล้วเนี่ย มันก็จะฟรีครับผมเพราะว่ามันจะถึงจุดที่ ช่วงสั้นแต่ว่าจะช่วงยาวเนี่ย ตัวเดินนี่จะอยู่ประมาณก่อนถึงคันนาแล้วมันจะ ขึ้นพอดีคันนาเลยครับผม รุ่นนี้นี่ คือต้อง เรียกว่าต้อง เอารถไถตามตลอดครับผมดันคันนานะครับ คือถ้าเป็นดินแบบนี้นะ ต้องดันนะครับ เป็นดินทรายกะทินะครับ เอาเดี๋ยวรอแมคโครมาครับผม รอรถแมคโครมานะครับก็จะได้ทำการ ลาก เอาเจ้า Z3000 เทมโก้เกษตรพัฒนาตัวนี้ขึ้นนะครับ เห็นว่าแมคโครมาแล้วนะครับผม โอ้ มี หลายช่องมาครับงานนี้ครับผม โอ้ มาแล้วครับแมคโครมาแล้วแมคโครมาแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีเสี่ยนุ้ยครับผม
สวัสดีครับ
วัยรุ่นสร้างฝันครับ
<laughs> ปามิมก็มาครับผมล้อเหล็ก
นี่ครับมาคนดังเมืองกระสังครับนี่
ฮะ
มาเจอคนดังเมืองกระสังครับ
โอ้มาไกลจากบ้านกรดเลยบ่
โอ้ยิงตรงเลยครับ
ยิงตรงมาเลย
ครับ
ดีมาไม่ทันรถไปวินมาเมื่อกี้
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห
เพราะว่าระยะทางไกลมาก
ไกลเนาะ
ครับ
แต่ก็มาด้วยใจรัก
ถ้าไม่มีหมุดอะรับรองหาไม่เจอ
<laughs>
ซอกแซกมันเนาะ
ครับ คือ
เสี่ยนุ้ยมาแต่เช้าเลย
มาด้วยใจรักครับผม เอา ป๋า
สวัสดีครับผม
โอ้ เจ้าของรถวินก็มาครับผม
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับป๋า
เสี่ยนุ้ยมาเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนครับ
นอนเฝ้าอยู่นี่เลย
ชวน
โอ้โห พี่
กล่องเลยครับ
ถ้ารถวินนี่
ไหนป้ายแดงเลยนะแทมโก้
สบายสบายนะ
แทมโก้นี่เกษตรพัฒนาหรือเปล่า
ช่างอุ้ยครับผมช่างอุ้ย
ทำไมนี่มันขึ้นขนาด
ช่างอุ้ยก็มาครับเพราะว่า
โอ้ดึงนิดเดียวขึ้นแล้วนี่
ไป วินเจ้าช้างไวไฟมานี่โอ้ย ไม่ทันได้หายใจเลยขึ้นซะแล้วนะครับ
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะ แทมโก้ รถใหม่ล่าสุดเลยบอก
นี่ครับ เอา แมคโครมาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะต้อง จบไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาชมปฏิบัติการกู้ ลากเจ้ารถเกี่ยวคันนี้ขึ้นจากหล่มนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากติดตาม FC พี่น้องด้วยครับผม นี่ตอนนี้ทีมงานก็มาหลายช่องเลยครับผม เอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กันที่ช่องเพจช่อง YouTube กันด้วยครับผม เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เอายังไงฝากกันด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ